โอเค มาถึงเรื่องที่สองครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับข้าวไทยนั่นเองนะ ผมเคยนำเสนอประเด็นส่งออกข้าวไทยครับ ที่เผชิญความท้าทาย แล้วก็อาจจะโดนแซง แล้วก็ล่าสุดครับ ครึ่งปีแรก โดนเวียดนามแซงหน้าไทยเป็นที่เรียบร้อยละ แล้วก็เวียดนามเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้ส่งออกอันดับสองของโลกรองจากอินเดียครับ ขณะที่ไทยเนี่ยร่วงลงมาเป็นอันดับอันดับที่สาม แต่ก็เป็นประเทศเดียวครับในกลุ่มท็อปไฟว์ที่มีปริมาณมีปริมาณการส่งออกของข้าวเนี่ยลดลงอย่างมาก มาดูสามอันดับแรกหน่อยครับว่าเขาส่งออกกันเยอะขนาดไหน อันดับหนึ่งแน่นอนครับ อินเดียส่งออก สิบเอ็ดจุดหกแปด ล้านตัน เพิ่มขึ้น สามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เวียดนามนะครับส่งออก สี่จุดเจ็ดสอง ล้านตัน เพิ่มขึ้น สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ อันดับสามประเทศไทยส่งออกเพียง สามจุดเจ็ดสาม ล้านตัน ลดลง ยี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ โอ้ ฟังแล้วเสียใจแทนเกษตรกรไทยแล้วก็คนที่อยู่ในอุตสาหกรรม ข้าวไทยจริงๆครับว่าเรา ส่งออกน้อยลงนะ มูลค่าการส่งออกของข้าวไทยเนี่ยในช่วงหกเดือนแรกของปีนี้ลดลงสูงมากๆนะครับ ลดลงถึง สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีที่ผ่านมา โดยตลาดหลักของข้าวไทยก็คืออิรัก อเมริกา แล้วก็แอฟริกาครับ มาดูสาเหตุนิดนึงแล้วกันว่าทำไมเวียดนามถึงแซงหน้าข้าวไทยได้ อันแรกเลยก็คือการพัฒนาพันธุ์ข้าวครับ เพราะว่าที่เวียดนามเนี่ยสามารถพัฒนาพันธุ์ข้าวได้หลากหลาย แล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดโลกได้ดีกว่า แล้วไอ้ที่บอกว่าพัฒนาได้ดีกว่า แล้วก็ตอบโจทย์ได้ดีกว่านี่เขาทำอะไร เขามีการเพิ่มผลผลิตครับ ก็คืออัตราส่วนต่อไร่เนี่ยเขาทำได้ดีกว่าหรือว่าสูงเกือบจะเท่าตัวของประเทศไทยนะ ทำให้ต้นทุนการผลิตเนี่ยลดต่ำลง แล้วก็สามารถที่จะแข่งขันราคาได้อีกด้วย รวมไปถึงการพัฒนาพันธุ์ข้าวหลากหลายครับ เขาไม่ได้มุ่งเน้นที่จะสร้างแค่ข้าวหอมมะลิเหมือนไทยครับ แต่ยังพัฒนาข้าวขาวเม็ดยาว ข้าวหอมชนิดพิเศษ ข้าวเหนียวเพื่อเจาะกลุ่มพิเศษมากมายมากยิ่งขึ้น เน้นพัฒนาข้าวครับ ที่ตลาดต้องการเป็นหลักทำให้สามารถส่งออกข้าวคุณภาพในราคาสูงที่เข้าถึงตลาดใหม่ๆได้ ไม่ว่าจะเป็นแอฟริกาหรือฟิลิปปินส์นะครับ รวมไปถึงรัฐบาลเวียดนามเองก็มีนโยบายส่งเสริมยุทธศาสตร์ที่ค่อนข้างชัดเจนครับ เน้นขายที่คุณภาพมากกว่า นะครับ เน้นคุณภาพแล้วก็มูลค่าที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็มี โครงการสร้าง เขาเรียกว่าพื้นที่ปลูกข้าวคุณภาพสูงเนี่ยเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะการลดการปล่อยคาร์บอนลงใน พื้นที่นะครับทำให้เพิ่มมูลค่าแล้วก็สร้างความยั่งยืนให้อุตสาหกรรมข้าวของเวียดนามแล้วก็สอดคล้องกับแนวโน้มความยั่งยืนของโลกอีกด้วยนะครับ อีกทั้งยังเดินหน้าขยายตลาดใหม่ๆอย่างที่ว่าไปก็คือการพัฒนาข้าวไม่ใช่แค่แอฟริกาอย่างเดียวเขาส่งไปที่จีนด้วยซึ่งเป็นตลาดใหญ่ของเขานะทำให้แย่งส่วนแบ่งการตลาดของข้าวเกรดรองเนี่ยลงมา ทำให้เขาสามารถที่จะ tap in เข้าไปได้เพิ่มมากขึ้นรัฐบาลสนับสนุนตลาดห่วงโซ่อุปทานครับ ทั้งในด้านของเทคโนโลยีการผลิตแล้วก็แปรรูปรวมไปถึงการตลาดเพื่อยกระดับความสามารถในการแข่งขันในอุตสาหกรรมนี้อย่างจริงจังครับ พออ่านข่าวแบบนี้มานะ กลับมาดูเมืองไทยก็ยังคงเน้นเรื่องของการส่งออกข้าวหอมมะลิแล้วก็ข้าวเกรดพรีเมียมที่มีราคาสูงผมว่ามันก็เป็นเรื่องดีครับเอ่อทำให้ มันเกิดช่องว่างอันนึงก็คือมันเสียเปรียบเพราะว่าคู่แข่งเนี่ยเขาพัฒนาเรื่องของพันธุ์ข้าวใหม่ๆที่ตอบโจทย์ ตลาดนะอย่างเวียดนามเองที่เขาทำขึ้นมาแม้ว่าราคาข้าวไทยเนี่ยก็จะ สูงกว่าคู่แข่งแต่ก็เป็นสิ่งที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นความต้องการแต่ถ้าเกิดว่าเราจะขายแพง ก็ต้องไปดูกันครับว่าปริมาณขายน้อยกว่าแต่มูลค่าอาจจะสูงกว่าก็ได้นะอันนี้ก็ต้องไปดูกันครับแต่ว่าก็ต้องกลับมาดูครับว่าชาวนาได้ผลผลิตต่อไร่เนี่ยดีหรือเปล่าคุณภาพของเทคโนโลยีที่ช่วยสนับสนุนเนี่ยดีจริงหรือเปล่าอันนี้ก็อยากให้คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมข้าวนะครับสามารถที่จะพัฒนาข้าวหอมมะลิของเราหรือพันธุ์ข้าวของเราเนี่ยให้ตอบโจทย์ ตลาดโลกให้ได้มากขึ้นแล้วก็ได้ราคาดีๆด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้อุตสาหกรรมข้าวนะครับใครอยู่ในอุตสาหกรรมข้าวก็แวะมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง โอเคสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆที่กดปุ่มจอยนะต้องขออนุญาตขอบคุณเป็นพิเศษครับ อ่ะไปกันต่อครับเรื่อง
สเปรย์แอลกอฮอล์คุโมะปกป้องมั่นใจปลอดภัยทั้งครอบครัวทำจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวผมนะครับ มักจะพกรุ่นนี้ครับ ห้าสิบห้ามิลลิลิตร ไว้เวลาพกพาขึ้นเครื่องครับ ก่อนทานอาหารผมก็จะพ่นที่มือแบบนี้ จะได้มั่นใจว่ามือสะอาดพร้อมที่จะหยิบอาหารเข้าปากได้ครับ และที่สำคัญครับ รุ่นใหม่ของเราสามารถที่จะคงคุณภาพได้นานสูงสุดถึง หก ปี จะได้มั่นใจว่ายังคงคุณภาพเหมือนเดิมตลอดการใช้งานครับ สนใจสามารถซื้อได้ที่ เอฟ เอ็น ทุกสาขาและ เอฟ เอ็น Mall ในแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มครับ